ณฑ์ชะตาชีวิตถ้าจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็จะดูจากจุดนี้ด้วยเช่นด้วยเช่นกัน จากดาว ศุกร์ประเคราะห์ใหญ่และบาปประเคราะห์ใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสบดี ดาวเสาร์ดาวราหูนะครับชะตาชีวิตของทุกคนก็จะเปลี่ยนในช่วงที่ดาวโยกย้ายเปลี่ยนแปลง สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีครับนะ มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ว่าในเดือนกันยายนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีดาวพระเคราะห์อะไรที่โยกย้ายราศีบ้าง นะครับนะคุณก็จดไปนะ ก็มาเริ่มต้นที่ดาวพระศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายก็เป็นราชาโชคในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ายเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ก็มาสู่ราศี กรกฎ นะครับ ก็มาสู่ราศีกรกฎนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระราหูนะครับ ซึ่งมีความสำคัญนะ เพราะจะส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ราศีเป็นอย่างมาก นะครับ เกณฑ์ชะตาชีวิตถ้าจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็จะดูจากจุดนี้ด้วยเช่นด้วยเช่นกัน จากดาว ศุกร์ประเคราะห์ใหญ่และบาปประเคราะห์ใหญ่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสบดี ดาวเสาร์ดาวราหู นะครับ ชะตาชีวิตของทุกคนก็จะเปลี่ยนในช่วงที่ดาวโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะครับ ดาวใหญ่ๆนะ ดาวพระราหูก็จะย้ายตำแหน่งเป็นนิจในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสองห้าสิบเอ็ดนาที นะครับ ต่อมาราหูก็ไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะ ต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะย้ายเวลา สิบโมงยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับก็เข้าสู่ ราศีกันนะครับอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนพุธนะยังไงก็ดีนะครับในเรื่องของคู่วิชาการหลักการต่างๆดาวพุธเดินมน นะครับดาวพุธเดินมนเนี่ยหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้าง นะครับบางทีก็ณจังงังมากนะณจังงังคือไม่เดินนะครับไม่รู้จะเดินไปไหนนะก็มาอยู่ที่ราศีตุล นะครับดาวพุธอยู่ในเรือนศุกร์ยังไงก็ดี นะครับในดวงชะตาและเป็นอุจจาภิมุขด้วยจึงทำให้เป็นคนที่มีความคิดอะไรที่ล้ำหน้าคิดอะไรได้ยาวไกล นะครับกว่าคนอื่น ในดวงชะตาก็คือย้ายในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที นะครับต่อมาก็คือดาวพระเกต ดาวเกตเนี่ยจะย้ายนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสี่สี่สิบหกนาทีเกตนั้นก็เข้าสู่ ราศีมังกร นะครับ ดีในด้านของการงานตำแหน่งหน้าที่อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ในดวงชะตา นะครับแต่ถ้าอยู่ในภพที่เสียนี่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพ ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาคือดาวพระศุกร์ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะย้ายสองครั้งดาวศุกร์เดินหน้าเสริฐ นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เวลา จะ เจ็ดโมงสิบสองนาทีนะครับดาวศุกร์ก็เข้าสู่ราศีสิงห์ นะครับในดวงชะตา นะ แล้วก็จะมีพระจันทร์ ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในเดือนนี้ พระจันทร์จะเพ็ญก่อนในวันที่สองกันยายนเลย นะครับสองกันยายน เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาที นะครับอยู่ที่ราศีกรกฎ นะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎคุณเนี่ยช่วงนั้นดีมาก นะครับ มีโชคลาภความสำเร็จพระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณในดวงชะตา นะและพระจันทร์ก็จะดับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระจันทร์ดับเนี่ยก็อยู่ที่ ราศี กันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงพระจันทร์ดับเนี่ยไม่ค่อยดีนะ ให้ชาวลัคนาราศีกันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับหรือถ้าใครมีเพื่อนฝูงที่อยู่ในราศีกันก็ฝากไปเตือนในช่วงนั้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์เพ็ญชาวราศีกรกฎหรือพระจันทร์ดับชาวลัคนา ราศีกันนะครับ ในเดือนกันยานี้ชาวราศีกรกฎดาวศุกร์อยู่ในเรือนเนี่ยทำให้เกิดโชคลาภนานาประการการพบปะติดต่อสื่อสารต่างๆคุณก็จะมีความสุขความสดชื่นมีโอกาสในด้านของความรักด้วยคุณจะรักความสงบเงียบจะใช้สติปัญญาใฝ่ในทางหาประโยชน์นะครับด้วยทางสันติวิธีจะรับการยกย่องนับถือจากบุคคลทั่วๆไปนะครับเจ้านายรักใคร่นะการแต่งงานเนี่ยมักจะช้า นอกจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะลุกเข้ามาจึงจะเป็นผล หมายถึงเนี่ยเขาก็บุกจู่โจมหาคุณเลย นะครับก็ถามเขาว่าแต่งไม่แต่งไม่แต่งก็ไม่ต้องแต่งประมาณเนี้ยนะเออและในเรื่องของโชคลาภนะครับก็จะเข้ามาแบบเต็มที่ด้วยเช่นกันเพราะดาวศุกร์นั้นเป็นราชาโชคโชคขนาดไหนนะครับโชคก็แบบพระราชาไงใหญ่ไหมล่ะนะครับคุณอาจจะถูกลอตเตอรี่ประมาณ แสนล้านก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะมีโชคลาภนะโดยเฉพาะคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับพยายามซื้อลอตเตอรี่เข้าไว้คุณจะถูกรางวัลก้อนใหญ่ได้เงินทับตัวเลยนะครับและในเรื่องของบ้านช่องที่อยู่อาศัยนะครับในช่วงนี้ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวจะมีเกณฑ์การติดต่อคุกคีกับเจ้าชะตาส่งผลให้ได้รับสิ่งที่ดีนะครับหรือเจ้าชะตามีโอกาสได้บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยแบบง่ายๆด้วยนะครับมาถึงไฮไลท์นะครับที่ดาวพระราหูโคจรย้ายราศีในครั้งนี้นะครับในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเวลาตีสองห้าสิบเอ็ดนาทีย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าคุณจะทำพิธีนะครับในการรับส่งเทวดาพระราหูเนี่ยวันนี้ก็สามารถทำได้ นะครับในช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับตามสะดวกก็ถือว่า เป็นมงคลนะในดวงชะตานะครับดาวราหูย้ายในครั้งนี้นะครับก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยราหูก็ไปอยู่ในภพลาภะ ลาภะนะครับคุณจะมีวิธีการนะครับอันชาญฉลาดในการหารายได้นะครับชอบทำมาหากินหรือทำงานเกี่ยวข้องอาชีพแบบเสี่ยงๆนะครับหรือคุณอาจจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียด้วย นะครับมักจะมีโชคลาภทางด้านการพนันเออ ฟังให้ดีนะ คนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับเจ้ามือหวย <laughs> แหมนะโชคลาภพวกนี้นะครับคุณจะมีโชคลาภทางด้านการพนัน ตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งนี้เพราะฉะนั้นเลขแปดคือเลขนำโชคของคุณหนึ่งปีครึ่งนะครับก็อย่าทิ้งเลขนี้นะเออในดวงชะตาของคุณ นะครับ คุณจะมีโชคลาภจากแดนไกลนะครับต่างถิ่นต่างแดนนะเวลาคุณเสี่ยงโชคหรือซื้อรถเอ่อซื้อลอตเตอรี่นะครับให้คุณพยายามเดินทางนิดนึงนะครับทางไกลคุณจะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภสูงมากเลยนะครับอิทธิพลจากดวงดาวพระเคราะห์ที่โยกย้ายราศีนะครับพูดถึงเนี่ยนะถ้าวัดไหนที่บ้านที่ใกล้บ้านคุณนะครับจัดสวดเทวดาบูชา บูชาเทวดานพเคราะห์นพเคราะห์นะครับให้ไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านได้เลยนะใส่หน้ากากอนามัยไปด้วยนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะไปที่วัดจะทำพิธีอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับเน้นกำลังสิบสองนะคุณจะจัดของดำอะไรก็แล้วแต่หรือถ้าเป็นผลไม้ก็ได้นะครับสิบสองผลธูปสิบสองดอกนะถ้าคุณหาธูปดำไม่ได้ก็ธูปแบบปกติเนี่ยแหละไหว้ทั่วไปนะครับเออไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดนะบทสวดต่างๆและวิธีการนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์ให้ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับก่อนในวันที่สิบกันยายนนี้ให้นะก็รอติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อิทธิพลของดาวพระราหูย้ายเนี่ยนะครับดาวท่านเนี่ยจะเริ่มขยับนะครับจากการคำนวณของอาจารย์เนี่ยก็คือในวันที่สามในวันที่สามกันยายนนะครับ จนถึงวันที่สิบกันยายนท่านย้ายไปช่วงระยะเวลานี้คุณต้องระมัดระวังนะครับชาวราศีกรกฎและทั้งสิบสองราศีนะครับที่ที่เรียกว่าถีบส่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นภพวินาศไม่คาดฝันถีบส่งเนี่ยมันมีทั้งดีและร้ายก็ได้นะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณนะเว้นแต่ว่าคือความร้ายนั้นเนี่ยจะส่งผลกับชาวราศีกรกฎหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยดาวศุกร์ดาวจันทร์ต้องอยู่ในตำแหน่งหนึ่ง สี่ เจ็ด สิบนะครับไอ้ความร้ายเนี่ยต่างๆก็จะคลายลงไปนะครับถือว่าไม่ให้โทษในดวงชะตาของคุณนะอันนี้ก็แล้วแต่นะของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะครับในดวงชะตาพอหลังจากวันที่สิบกันยายนไปแล้วนะครับประมาณสี่สิบห้าวันคือในช่วงนี้อาจจะมียังติดขัดมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับพอพ้นสี่สิบห้าวันไปแล้วนะครับดาวท่านก็จะเป็นปกตินะก็จะเข้าที่เข้าทางดาวก็เดินหน้าไปนะครับเออนะก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับส่วนในดาวของดาวพฤหัสบดีนะครับก็จะเริ่มเดินเป็นปกติก็คือวันที่ยี่สิบสองกันยายนเป็นต้นไปนะครับเสร็จแล้วก็จะตามมาของดาวเสาร์ด้วยนะก็จะเริ่มเดินหน้าแล้วนะครับเลขนำโชคเอาไปก่อนเลยนะครับนะอย่างที่บอกเลขแปดอย่าลืมนะอันนี้ก็เพิ่มหนึ่ง หก เจ็ด หนึ่งในเดือนกันยายนนี้นะครับของชาวราศีราศีกรกฎนะมาพูดถึงดาวอาทิตย์นะครับในวันที่สิบเจ็ดกันยายนเนี่ยดาวก็เข้าสู่ราศีกันในภพสาชะนะครับคือดวงชะตาคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีความกล้าหาญนะครับเป็นอย่างดีนะมีความมั่นใจในตัวเองคุณทำสิ่งใดก็จะประสบผลความสำเร็จจะมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้งนะครับดวงคุณเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือพี่น้องได้เป็นอย่างดีนะครับคุณมีโอกาสได้ทรัพย์สินนะครับมีโอกาสได้ทรัพย์สินสูงนะเพราะความสามารถของตนเองนะครับดวงคุณเนี่ยมีเกณฑ์นะดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็เป็นพินทุบาทนะครับการเงินของเจ้าชะตาเนี่ยจะหมดเปลืองไปกับภาษีนะครับสังคมมักเป็นส่วนใหญ่นะแสดงว่าคุณต้องซื้อบ้านซื้อรถนะครับหรือซื้อคฤหาสน์อะไรของคุณนะครับก็มีเกณฑ์การเสียภาษีอะนะในวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับดาวพุธเนี่ยเดินมนตำแหน่งก็เป็นอุจจาภิมุขเนี่ย มาอยู่ที่ราศีตุลในภพพันธุดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคุณอาจจะไปได้ดิบได้ดีต่างถิ่นต่างแดนนะครับบางครั้งก็อาจจะห่างจากญาติพี่น้องไปบ้างคุณก็จะเป็นคนที่มีความคิดนะครับในการรู้จักในการใช้จ่ายต่างๆนะครับแต่ก็มักจะลำบากนะครับหรือบางคนก็อาจจะกำพร้าพ่อแม่ ก็ได้อันนี้นะครับในดวงชะตา แต่ดาวพุธเนี้ยเป็นองค์เกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ส่งผลในทิศทางที่ดี นะองค์เกณฑ์ก็อัมพุเกณฑ์จุ่มแจ้งสี่สถานจันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อยพฤหัสพิบัติพานพูนเพิ่นผลนานแสดงฤเดชใช่น้อยนักเกณฑ์พยา นะครับคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับสมัครงานก็จะได้งานประสบผลความสำเร็จนะสังคมที่เจ้าชะตาคบหาอยู่นั้นเนี่ยเปรียบเสมือนญาติสนิทนะครับเพื่อนฝูงหรือสังคมเนี่ยจะทำตัวเปรียบเสมือนญาติประมาณนี้และในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายนะครับมันก็มีบ้างนะก็ต้องระมัดระวังเป็นธรรมดานะครับในเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยมักจะเก็บรักษาไว้ไม่ค่อยอยู่นักนะคือในเรื่องของทรัพย์คุณเนี่ยมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในแบบไหนก็แล้วแต่ก็พิจารณาดูให้ดีๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับในด้านของการงานเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นเกษตรอยู่นะมีความมั่นคงชาวราศีกรกฎนะครับถ้าคุณทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการเป็นเชฟกระทะเหล็กนะครับหรือเชฟกระทะทองเหลืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ผ่านสมัครงานได้งานดีนะครับฉลุยเลในดวงชะตาคุณสามารถเปิดร้านอาหารได้นะครับจำไว้เลยดาวอังคารอยู่ในภพกรรมะไม่ว่าราศีไหนก็แล้วแต่มักทำอาหารอร่อยที่สุดทั้งสิบสองกว่าสิบสองราศี นะครับในดวงชะตาของคุณนะการงานของคุณยังไงก็ถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาใดๆมากมายนะครับคุณมีดาวมฤตยูอยู่ในภพกรรมะเนี่ยในเรื่องงานมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันสูงก็ได้เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันตกต่ำติดดินก็ได้ก็ต้องระมัดระวังให้มากนะครับอย่าคาดหวังในเรื่องการงานมากจนเกินไปนะครับพยายามทำจิตใจให้สบายๆไว้ดีที่สุดนะครับ พอมาในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับดาวพระเกตเนี่ยย้ายมาเล็งลัคนาคุณนะครับใครที่มีคู่ครองต่างชาตินะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆในดวงชะตาของคุณนะครับอย่างน้อยๆลูกครึ่งก็ยังพอโอเคนะครับดวงคุณเนี่ยดาวเกตหมายถึงท่อนล่างของพระราหูนะครับซึ่งขาดขึ้นเข้าใจความหมายไหม <coughs> ชีวิตสมรสเนี่ยมักไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับผิดหวังในเรื่องความรักความรักมักขมขื่นถ้าในดวงชะตาคุณดาวศุกร์เสื่อมก็เลิกลาหย่าร้างกันโดยง่ายเลยนะครับหรือบางคนอาจจะหาคู่ครองได้ยากได้คู่ครองที่ไม่ถูกใจนะครับหรือเข้าตำราเรียกว่าเลือกคนผิดเออเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักคุณในช่วงสองเดือนนี้นะครับอาจจะมีปัญหาต้องระมัดระวังในด้านของความรักนะครับชาวราศีกรกฎเว้นแต่ว่าอาจจะเป็นลูกขึ้นลูกเสี้ยวก็ได้ยังพอที่จะพอไปได้ในวันเดียวกันนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยก็เดินหน้าเสิร์ชนะในวันที่ยี่สิบเก้านะครับเวลา เจ็ดโมงสิบสองนาทีเนี่ยนะ ศุกร์ก็เข้าสู่ภพสัตชะ นะครับในราศีกันนะดวงชะตาคุณนะครับ คือในด้านของโชคลาภเนี่ยนะแทนที่คุณจะไปแสวงหาโชคลาภนะครับแต่คุณคิดว่าใช้โชคลาภวิ่งเข้าหาคุณเพราะฉะนั้นถ้าใครรอให้โชคลาภวิ่งเข้าหาคุณเนี่ยนะ ไม่มีทางที่จะประสบผลความสำเร็จ แต่ถ้าคุณวิ่งเข้าไปแสวงหาโชคลาภยังมีโอกาสที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับในด้านของ อารมณ์และความรู้สึกในช่วงนี้คุณอาจจะ มีความทุกข์อยู่บ้าง นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของญาติพี่น้องมักพึ่งพาไม่ได้ นะครับถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีบ้านที่ดินบ้านช่องมีความมั่นคงอย่างไรก็แล้วแต่ นะครับการปกครองก็ ไม่ค่อยดีนะครับในดวงชะตาของคุณ นะก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างนะครับดาวศุกร์นั้นเนี่ยก็เป็นปฐมเกณฑ์นะครับจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักพฤหัสสี่ทรงศักดิ์เช่มช้อยสุขสามดังนี้จะเจริญยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคมที่ดีในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยนะเป็นดาวเจ้าเรือน ปัตตนินะครับหรือคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆเสาร์นั้นอยู่อยู่ในภพอริเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ควรไม่ควรที่จะทำสัญญาหรือหุ้นส่วนกับใครเป็นอันขาดมักจะถูกหลอกถูกโกงนะครับแต่ถ้าคุณจะทำ คุณก็ต้องรอช่วง ประมาณวันที่ห้าธันวาไปแล้วนะครับก็ถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีในดวงชะตาของคุณดาวพระพฤหัสบดีนั้นก็ยังเป็นอารีอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเนี่ยมักไม่ค่อยสนับสนุนคุณแต่คุณจะต้องแสดงความรู้ความสามารถของคุณออกมาเองให้เป็นที่ประจักษ์จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับดวงคุณเนี่ยถ้าถามในเรื่องของความรักช่วงนี้มักไม่ค่อยดีนะ นะครับแต่ถ้าจะดีเนี่ยคุณก็ต้องรอให้ในวัน ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนไปแล้วนะครับดาวพระพฤหัสบดีก็จะมาเล็งลัคนาคุณดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนาคุณเนี่ยมีโอกาสที่คนรักคู่ครองเก่าๆนะที่ผ่านไปแล้วเนี่ยจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับถ้าใครที่รอคนรักคู่ครองติดต่อกลับมาเนี่ยนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับช่วงนั้นเนี่ยหนึ่งปีมีโอกาสที่ดีที่ดีในด้านความรักของคุณนะในเรื่อง ความรักของคุณนะครับมาย้ำนะครับในเรื่องของการเงินอีกทีหนึ่งดาวการเงินเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนนะครับยังดีอยู่ถึงแม้ว่ามีรายจ่ายเพราะฉะนั้นตั้งแต่สิบเจ็ดกันยายนเป็นเป็นต้นไปเนี่ยภายในหนึ่งเดือน คุณจะต้องรีบจัดการในเรื่องเงินเงินทองทองของคุณให้เร็วที่สุดนะครับบริหารจัดการให้ดีติดต่อนู่นนั่นนะพอครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลเนี่ย นะเป็นนิจเพราะฉะนั้นการเงินคุณช่วงนี้จะอ่อนมากเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณทำอะไรก็ให้รีบๆทำเรื่องเงินของคุณพอ เดือนถัดไปนะครับการเงินคุณก็จะอาจผลกำไรก็อาจจะไม่ค่อยได้มากเท่าที่เท่าที่ควรนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็บอกให้คุณรู้รู้ล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับให้คุณเตรียมความพร้อมเรื่องการเงินของคุณให้ดีนะก็ช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับไปแล้วเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องการเงินของคุณนิดนึงนะครับมาถึงพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในดวงชะตาคุณเนี่ยพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่สองกันยายนเวลาเที่ยงยี่สิบสองนาทีเนี่ยนะครับเพ็ญอยู่ที่ราศีกรกฎราศีกรกฎคุณจำไว้เลยในวันที่สองช่วงเวลาเที่ยงเป็นต้นไปจะทำอะไรก็ทำถือว่าให้คุณในดวงชะตานะครับในทุกๆด้านและพระจันทร์จะดับพระจันทร์จะดับในวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีเนี่ยนะพระจันทร์ดับนะครับอยู่ที่ราศีกันนะครับเออเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวข้องกับสังคมเพื่อนฝูงการเดินทางอะไรก็แล้วแต่ช่วงนั้นให้ระมัดระวัง นิดนึงอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับโอเคอันนี้ครบแล้วนะของชาวลัคนาราศีกันนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย้ำอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ดาวพระราหูย้ายไปหนึ่งปีครึ่งคุณมีโอกาสที่จะมีโชคทางด้านการพนันการเสี่ยงโชคต่างๆตลอดหนึ่งปีครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคุณควรบูชามหายันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ของอาจารย์นะครับก็จะเสริมดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จในด้านของการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจติดต่อสั่งจองเช่าบูชาได้นะครับโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ